สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขออภัยที่จิมมาทักทายทุกๆท่านช้าไปนิดนึงแต่ก็มานะคะ หายป่วยแล้วก็รีบมาเลยค่ะ ถ้าบางช่วงเวลาเสียงหายไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้จิมเองก็มีเรื่องที่จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ฟังค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะวันนี้คือวันอังคาร วันอังคารทุกวันอังคารเนี่ยจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ใช่ไหมคะ ซึ่งประเด็นการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย มากๆ ขอย้ำตรงนี้กอไก่แบบล้านล้านตัวเลย เพราะว่าอะไร เพราะมันเกี่ยวพันกับค่าครองชีพของเราๆนั้นท่านนี่แหละค่ะ ในเมื่อทุกอย่างมันแพงขึ้นเราก็จะใช้ชีวิตยังไง ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีนะคะที่ประชุมครม.เนี่ยเขาก็มีมติเร่งด่วนนะคะในการเห็นชอบมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนทั้งมาตรการใหม่และขยายมาตรการเดิมที่จะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้ ทั้งในส่วนอะไรบ้างล่ะ ก็การตรึงราคาขายขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ค่ะ ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโล คงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ให้กับผู้ขับขี่รถแท็กซี่นะคะที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยที่ สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ขยายต่อไปอีก สาม เดือนตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ พร้อมๆกับกำหนดราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี สี่ร้อย บาท สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลเนี่ยเป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน พร้อมๆกับการขยายเวลาช่วยเหลือส่วนลดราคาก๊าซ แอล พี จี แก่ร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อรายต่อเดือนนะคะ ออกไปอีก สาม เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายนนี้ พร้อมกับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สาม เดือนค่ะ ลดราคาน้ำมันดีเซล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนราคาขายสูงกว่า สามสิบห้า บาทต่อลิตร ออกไปอีก สาม เดือน และคงค่าการตลาดน้ำมันดีเซลไม่เกิน หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ต่อลิตร พร้อมๆกับที่สำคัญที่สุดอันนี้ประเด็นนี้ หลายท่านก็อยากทราบใช่ไหมคะเกี่ยวกับ การการขอความร่วมมือกับโรงกลั่นเนี่ยแหละค่ะโรงกลั่นโรงแยกก๊าซธรรมชาติเนี่ยค่ะในการนำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลและเบนซินเข้ากองทุนน้ำมันในช่วงวิกฤตน้ำมันแพงแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่าก็ ขอความร่วมมือกับทางโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยแหละนำส่งกำไรจากค่าการกลั่นส่วนหนึ่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อลดภาระราคาค่าน้ำมันให้กับประชาชนทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินในช่วง สาม เดือนก็คือ กรกฎาคมจนถึงกันยายนนี้นี่อ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าว InfoQuest นะคะ ซึ่งทางโฆษกสำนัก สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกเช่นกันนะคะว่าก็ได้ขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็โรงแยกก๊าซธรรมชาตินำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลแล้วก็เบนซินเข้ากองทุนน้ำมันในช่วงวิกฤตนี้แหละโดยเงินในส่วนของน้ำมันดีเซลจะนำไปบริหารราคาขายปลีกให้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตรเงินในส่วนของน้ำมันเบนซินนำไปลดราคาขายปลีก หนึ่ง บาทต่อลิตร ซึ่งทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็มีการรายงานนะคะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกับกลุ่มโรงกลั่นถึงแนวทางในการดำเนินการการนำส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่อไปเนี่ยแหละค่ะพร้อมๆกับขอความร่วมมือกับปตท.นำส่งกำไรส่วนหนึ่งของโรงแยกก๊าซธรรมชาติเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าจะจัดเก็บได้ ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเป็นส่วนที่ดีต่อภาครัฐใช่ไหมคะแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการนี้เราก็ต้องยอมต้องมองแยกออกมานะคะเพราะว่ามันจะกระทบในส่วนของกำไรในส่วนของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วพวกโรงกลั่นแล้วก็กลุ่มปตท.นี่นะคะน่าจะโดนหนักที่สุด หลายโบรกเขาก็ออกออกแบบประเมินออกมาแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าเมื่อมีการนำส่งกำไรของในส่วนของโรงกลั่นและกลุ่มปตท.เข้าไปเนี่ยจะกดดันกำไรของกลุ่มปตท.ปรับตัวลดลงนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ด้วยความที่เราพูดถึงโรงกลั่นและพอดิบพอดีเลยค่ะ ที่จิมมี่ตามไปดูจะพาทุกท่านไปท่องโลกโรงกลั่นในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ อาจารย์ท่านเขียนในหัวข้อเชือดโรงกลั่นได้ไม่คุ้มเสียมุมคิดของดร.นิเวศน์จะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันดีกว่าค่ะ ราคาหุ้นของบริษัทโรงกลั่นน้ำมันในตลาดหลักทรัพย์ในช่วง หกถึงเจ็ด วันทำการก่อนหน้านี้ตกลงมาอย่างหนักไล่มาตั้งแต่หุ้นที่ตกหนักมากที่สุดตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือหุ้นไทยออยล์ซึ่งตกจาก หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ลงมาเหลือเพียง สี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ หรือลดลง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หก วันทำการโดยการตกจะหนักในช่วง สอง วันแรกก็คือวันที่ สิบ และ สิบสาม และหนักมากยิ่งกว่าในช่วง สอง วันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ตกลงมาประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง วัน หลังจากที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะขอคืน Windfall Profit หรือ เงินกำไรส่วนเกินที่เกิดจากค่าการกลั่นที่สูงขึ้นเป็น สิบ เท่าของโรงกลั่นน้ำมันทั้งหมดในประเทศไทย หุ้นโรงกลั่นที่ตกลงมาแรงรองๆก็คือ BCP หรือบางจากที่ตกลงมา สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใน หก วัน และ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สอง วันสุดท้าย โดยเฉพาะวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตกลงมา เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว เนื่องจากเป็นที่แน่ชัดว่ารัฐบาลคงจะจัดการให้ทุกบริษัทจ่ายเงินจำนวนมหาศาลคิดเป็นเงินประมาณถึงกว่า สองหมื่น ล้านบาทในช่วง สาม เดือนข้างหน้า ซึ่งอาจจะทำให้กำไรของหลายๆบริษัทในปีนี้ลดลงไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ หุ้น SPRC ตกลงมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก วัน และ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง วันหลัง ในขณะที่หุ้น ESSO ตกลงมา สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ทั้งๆที่หุ้น สอง ตัวนี้มีผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งในอดีตที่รัฐไทยขอความร่วมมือให้โรงกลั่นเสียสละกำไรให้กับรัฐบาลในช่วงปี สองพันแปด ถ้าจำไม่ผิด โรงกลั่นทั้งสองต่างก็ปฏิเสธ เพราะผู้บริหารคงคิดว่าการจ่ายเงินโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับนั้น จะเป็นการกระทำผิดต่อผู้ถือหุ้น ผู้บริหารของบริษัทคงยึดหลักบรรษัทภิบาลระดับสากลที่ว่าการนำเงินของบริษัทไปใช้โดยไม่ได้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแบบนั้น ถ้าจะทำก็ต้องขออนุญาตหรือขอมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นก่อน อย่างไรก็ตามนักลงทุนในตลาดหุ้นก็คงคิดว่ารอบนี้บริษัทอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้ จึงเทขายหุ้นอย่างหนัก หุ้นสองตัวสุดท้ายก็คือ IRPC ตกลงมา สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน หก วัน และ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใน สอง วันหลัง ส่วนหุ้น PTTGC ตกลงมา สิบจุดสาม และ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เหตุผลที่ตกน้อยกว่าตัวอื่นๆก็คือทั้งสองบริษัทมีธุรกิจการกลั่นน้ำมันน้อยกว่าธุรกิจปิโตรเคมี ผลกระทบที่จะต้องจ่ายเงินให้กับรัฐจึงน้อยกว่า คำนวณอย่างคร่าวๆแล้วในช่วง หก วัน Market Cap หรือมูลค่าตลาดของหุ้นที่หายไปรวมกันของหุ้นโรงกลั่นทั้งหมด ลดลงถึงอย่างน้อย หกหมื่นหกพัน ล้านบาท และถ้าคิดเฉพาะ สอง วันหลังที่เกิดจากผลกระทบของเรื่องของการเรียกเงินจากโรงกลั่นอย่างชัดเจน ก็ทำให้มูลค่าของหุ้นโรงกลั่นโดยรวมลดลงถึงประมาณไม่น้อยกว่า สี่หมื่น ล้านบาท หรือมากกว่าเม็ดเงินที่รัฐจะได้จากโรงกลั่นใน สาม เดือน สอง เท่า และนี่ก็ดูเหมือนว่านโยบายแทรกแซงกำไรของหุ้นโรงกลั่นนั้น มองในแง่ของตัวเลขทางการเงินรวมของประเทศไม่คุ้มค่า แต่ที่จริงแล้ว การแทรกแซงทางธุรกิจโดยไม่ได้มีกฎหมาย หรือกฎเกณฑ์รองรับโดยรัฐนั้น มีต้นทุนที่มากกว่าเรื่องของเงินมาก ต้นทุนที่ว่าก็คือชื่อเสียงที่จะเสียหายในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ ที่ประเทศต้องการจะดึงให้มาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาในอนาคต เหตุเพราะว่านักลงทุนจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในกรณีที่รัฐบาลอาจจะประสบปัญหาบางอย่าง หรืออาจจะคิดว่านักลงทุนกำลังเอาเปรียบ เช่น ทำกำไรมากเกินไป และเข้ามาแทรกแซงการดำเนินงานของกิจการ ซึ่งจะทำให้การดำเนินธุรกิจเสียหาย ดังนั้นนี่จะเป็นความเสี่ยงที่เรียกว่า regulatory risk หรือความเสี่ยงที่เกิดจากการควบคุมธุรกิจของรัฐที่อาจจะทำให้บริษัทเสียหาย ดังนั้นต่างชาติก็จะพิจารณาว่าแต่ละโครงการจะคุ้มไหม ถ้ามาลงทุนในประเทศไทยเทียบกับการลงทุนในที่อื่น อาจจะมีการถกเถียงว่าเราไม่ได้บังคับ แต่ขอความร่วมมือ ให้ธุรกิจช่วยเหลือรัฐ หรือตอบแทนคืนต่อสังคมในยามที่ได้กำไรมากกว่าปกติ และประชาชนกำลังยากลำบากกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมาก แต่นี่ก็ควรจะมีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าโรงกลั่นมีกำไรมากกว่าปกติมากจริงหรือไม่ เหตุผลก็เพราะว่าค่าการกลั่นก็เพิ่งปรับตัวสูงขึ้นไม่นาน ในขณะที่ก่อนหน้านั้นก็ขาดทุนมาอย่างหนักและค่อนข้างนาน การได้กำไรมากขึ้นกว่าปกติในช่วงนี้ ก็อาจจะถือว่าเป็นการชดเชยให้ธุรกิจโรงกลั่นพออยู่ได้ในระยะยาว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ค่าการกลั่นก็อาจจะลดลงมาได้ในไม่ช้า ซึ่งจะทำให้กิจการขาดทุนได้ และถ้าถึงวันนั้นรัฐจะช่วยชดเชยเม็ดเงินคืนให้หรือไม่ ข้อเท็จจริงที่ว่าธุรกิจโรงกลั่นนั้นไม่ใช่ธุรกิจที่ดี หรือทำกำไรดีในประวัติศาสตร์ระยะยาวนั้น แทบจะไม่ต้องพูดถึง และนั่นทำให้การขยายตัวของกำลังการกลั่นทั่วโลกตกต่ำมาอย่างยาวนาน ว่าที่จริงในอีกสักสิบปีข้างหน้า โรงกลั่นก็คงต้องทยอยเลิกด้วยซ้ำ เหตุเพราะการใช้น้ำมันอาจจะน้อยลงไปมาก อานิสงส์จากรถไฟฟ้าและพลังงานลดทดแทนอย่างอื่น และถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็อาจจะยิ่งประสบปัญหา เพราะจะไม่มีใครอยากลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพ และรักษากำลังการผลิตเพื่อให้มีกำลังการกลั่นเพียงพอต่อความต้องการ จนกว่าคนจะเลิกใช้น้ำมัน ในด้านของบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เองนั้น เราต่างก็บอกว่าทุกฝ่ายจะต้องพยายามทำให้เกิด good corporate governance หรือการดูแลและควบคุมบริษัท ต้องได้มาตรฐานและโปร่งใส ทุกอย่างควรมีเกณฑ์ที่ดีและตรวจสอบได้ ผู้บริหารต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นเช่นเดียวกับการรับผิดชอบต่อสังคม และกติกาต่างๆ อย่างชอบธรรม รัฐหรือผู้คุมกฎฝ่ายอื่น รวมถึงตลาดหลักทรัพย์และกลต.ก็จะต้องทำและเพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ฝ่ายอื่นๆทั้งหมด ไม่ควรที่จะมีใครสามารถใช้อำนาจ หรือแม้แต่บารมีที่จะทำให้คนอื่นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม คนอาจจะบอกว่าเราเคยทำมาแล้ว แต่ผมคิดว่าถึงเวลาที่ประเทศไทย และโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยจะต้องเคลื่อนไปข้างหน้า ผมเองไม่ได้คิดที่จะต่อต้านเรื่องการจ่ายเงินของโรงกลั่น เอาแค่อยากเห็นว่า บริษัทเรียกประชุมผู้ถือหุ้นก่อนได้ไหม อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะ คอมเมนต์กันได้แสดงความคิดเห็นกันได้เนาะ ช่วงข้าวยากหมากแพงขนาดนี้ ทุกท่านจ๋าอะไรดีเราก็ว่าดี อะไรที่อาจจะมองเห็นต่าง ก็ พูดได้ค่ะ เรานำเสนอกันเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ วันนี้จิมขอ ลาไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ save เสียงนิดนึง แต่จะพยายามอัพคลิปให้กับทุกท่าน เสียงจะเบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจิมจะไปปรับเพิ่ม volume เพื่อให้ทุกท่านได้ยินเสียง คือการจะขึ้นเสียงแรงกว่านี้ เสียงมันจะไม่ถึงค่ะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ลาไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจจิมด้วยนะ วันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ